สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Lost Brother นะครับ หรือน้องชายที่หายไป เป็นเกมสั้นๆสยองขวัญนะครับ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเกมหนึ่งนะครับ ก็ไปดูเนื้อเรื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผู้ปกครองของพวกเรานะครับ ได้ออกไปเที่ยวพักผ่อนกันนะฮะ โดยทิ้งให้เรากับน้องชายเนี่ยอยู่บ้านกันตามลำพัง เขาโน้มน้าวให้คุณเนี่ยเข้าไปที่งานปาร์ตี้ใกล้ๆ คุณเนี่ยก็ยอมตกลงที่ไปเข้างานอย่างไม่เต็มใจ เมื่อเขาไม่กลับมาและเกือบจะเช้าแล้ว ความรู้สึกหวาดกลัวก็เริ่มเข้ามา คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหยิบกุญแจรถแล้วไปหาเขา แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดในตอนแรก งานปาร์ตี้เกิดอะไรขึ้น เราจะหาเขาเจอไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่าครับทุกคน วันที่ ยี่สิบห้า เดือน เจ็ด ปี สองพันสอง เวลา ห้าโมงสามสิบแปดนาที ผู้ปกครองของพวกเราเนี่ยไปพักผ่อน ดังนั้นน้องชายของเราชื่อว่าบรูโน่ แล้วก็ฉันเองเนี่ยอยู่บ้านตามลำพัง มันเป็น vibe ที่โคตรจะแปลกแล้วก็ดีใจสุดๆไปเลย เพราะว่ามันแบบว่าไม่ต้องมีการรับผิดชอบใดๆ เพียงแค่ต้องการพักผ่อน แล้วก็ enjoy กับชีวิตในตอนที่ผู้ปกครองนั้นไม่อยู่ โอเค ไหนเราทำอะไรได้บ้าง เมื่อกี้มันบอกว่า e interact ได้ ไหนลองดู โอเค บ้านคือเก่ามากเลยอะ แล้วเราต้องไปทำอะไรต่อกันนะทำไมมันดูสกปรกจังเลย เดี๋ยวนะ พิซซ่าวางไว้อย่างงี้ พี่ไม่เอาหาจานไปเก็บสักหน่อยเหรอ อุ้ย ตกใจหมด สวัสดีครับน้องชาย ไหน เข้าไปคุยกับน้องชายดีกว่า พี่ชาย วันนี้ที่บ้านสกอตอ่ะมีปาร์ตี้นะ ผมขอไปได้ไหม นะ ขอไปเหอะ ฉันนอนไม่หลับแน่ ถ้าแกมาสายนะ แม่ฆ่าพวกเราทั้งคู่แน่นอน อย่าทำให้มันมีปัญหาล่ะ โธ่พี่ชาย ผมไม่อยากจะพลาดงานนี้จริงๆนะ ผมคงกลับไปโรงเรียนไม่ได้แน่เลยอะในครั้งต่อไปอะเพราะว่าเขาอะจะล้อผมแน่ ถ้าผมไม่ไปอะแล้วเจสซี่ไปที่นี่หรือเปล่า เอ่อ เอ่อ น่า น่าจะไปนะครับ ถ้าผมไม่ไปจริงๆอะผมคิดว่าต้องมีไอ้หน้าโง่หน้าไหนเนี่ย ขอเธอเป็นแฟนแน่นอน ผมคิดว่าอย่างนั้น โอเค โอเค แกไปได้ แต่ขอเตือนนะ แกอย่าทำตัวงี่เง่า และทำตัวโง่เง่ากับเธอนะ เข้าใจไหม ฉันเนี่ย ตอนอายุเท่าแกเนี่ย ฉันมีแฟนสองคนเลยนะ เข้าใจไหม แล้วก็ที่สำคัญ แกเนี่ย ต้องห้ามกลับบ้านเกินตีสองครึ่งเป็นอันขาดเลยนะ ขอบคุณครับ พี่นี่โคตรสุดยอดเลย ตีสองครึ่ง น้องชายเราจะกลับมาหรือเปล่าโอ้ที่นี่มันโคตรแย่เลย ฉันต้องเอาพวกขยะพวกเนี้ยทิ้งลงถังขยะ โอเค กด E อ๋อ ไม่ต้องกดค้าง ไหนวางได้ไหมอู้ได้เลย อันนี้ใช่ขยะหรือเปล่า เออไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร orange juice อ่า อันที่สอง สาม อ้าวทำไมไม่ลงให้อ่ะ สาม ต้องลงใหม่อ่ะ สี่ เดี๋ยวเอาใหม่ไหมลงใหม่กัน สี่ โอเค แล้วก็น่าจะเป็นพิซซ่า ห้า เอ๊ะ เหมือนจะครบแล้ว หรือว่านี่มันไม่ลงถังวะ ก็ลงนี่ นี่พิซซ่าอันหนึ่ง ห้าละ อีกอันหนึ่งคืออะไรอะเอ๊ะ อ๋อ นี่ไงชิป พิกะ โอเค เสร็จละ โอเค ตรงเวลาเป๊ะ รายการโปรดของฉันเนี่ยกำลังจะเริ่มฉายในช่องหก เราไปดูกันดีกว่า ไหน อ๋อ รายการน้องแมว ไหนไหน บรรยากาศชิลมาก ดูน้องแมวน่ารักมากเลยอะ แล้วเราก็ผลอยหลับไป ในที่สุด ดูได้แป๊บเดียวหลับเฉยเลย ฮะ ตีสามสิบห้าทีแล้ว ไม่ แม่งเอ้ย นี่มันตีสามแล้วนี่หว่า ไหนดูสิ ไอ้น้องชายคนเนี้ยมันจะรักษาคำพูดหรือเปล่า ไหนแกมากลับมาหรือยัง ฮะ เอ้า เชียแล้ว พ่อตีตูดฉันแน่ ฉันต้องไปเอากุญแจรถของพ่อเนี่ย อยู่ในห้องของเขา ห้องผู้ปกครอง ไม่ใช่ อันนี้เหรอ นี่ไง แกโดนแน่ ไอ้น้องชายตัวแสบ ฉันต้องไปก่อน เดี๋ยวแม่ฆ่าตายแน่พวกเรา Lost Brother น้องชายที่หายไป Impact มาก เปิดมาคือ Impact สุดๆ โยโย เย่ เย่ โอเค เบรกได้ โอเค เราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็จากนั้นก็ไปที่ทางขวา เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาจากนั้นเราจะเลี้ยวขวา เอาไม่ได้ไม่ได้ <laughs> มันติดมันติด โอเค มีเสียงรถข้างนอก อุ๊อุ๊ ไม่ได้มองทางขอโทษครับ <laughs> มัวแต่มองรถข้างข้างทางเยอะไปหน่อยเมื่อกี้ ไป บรรยากาศคือแบบสยองเลยนะ เฉยไอ้น้องตัวแสบแกโดนแน่ ดีนะ ที่ฉันว่ารู้บ้านไอ้สกอตเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าแฟนเก่าของฉันน่ะอยู่ที่นั่น ไอ้ตัวบึก ฉันชอบขับรถนะ เพราะว่าเนี่ยรถคันนี้แม่งโคตรเจ๋งเลย แต่เราต้องไปหาไอ้สกอตละ เพราะว่ามันไม่มีเวลาละ ต้องรีบแล้ว เพราะว่ามันดึกละ spacebar เพื่อเบรก เฮ้ยทำไมไม่เบรกให้ เย็ดโอเค ชนได้ปะลองลองชนได้ปะ เออ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ในที่สุดเราก็ถึงที ฉันหวังว่าฉันจะเจอเขานะ เออเออ ฉันคิดว่าฉันขับรถไหว ฉันจะ ไม่ไม่ดื่มแบบนี้อีกแล้ว โถแม่งชีวิตแม่งสารยำจริง เออขอโทษจริงๆนะครับเอ้ยผมมีคำถามที่จะถามอะครับ เออผมขอถามคุณได้ได้ไหมครับ คือตอนนี้ผมกำลังมองหาน้องชายของผมอยู่ครับ ไม่ทราบว่าคุณเห็นเขาหรือเปล่าครับ เขาเนี่ยแต่งชุดอ่าเป็นชุดสีดำทั้งตัวเลยครับ ดนตรีเนี่ยมันจบไปนานละ ปาร์ตี้เนี่ยมันก็จบไปนานละ ฉันคิดว่าเขาน่าจะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะพูดยังไงดี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปไหน ฉันขอโทษด้วย เราต้องหา โอ้ดูมันสกปรกมากเลยอะทุกคน โอ้บ้านแม่งโคตรสกปรกเลยอะ อะไรเนี่ย โหแย่เอ้ย พิซซ่าอยู่ที่นี่ พิซซ่าเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าครับผม ผมไม่ใช่ food delivery ครับ ผมมาตามหาน้องชายครับ จุดจุดจุด สภาพคือเละเทะมาก ไหน ไอ้เจ้าน้องตัวแสบแกไปไหน อยู่นี่หรือเปล่าอะไรอะไก่ ฉันไม่อยากจะโกหกนะ แต่แม่งโคตรน่าอร่อย คุณชื่นชอบที่จะ มองในจุดที่คนอื่นเขาเห็นบ้างหรือเปล่า เออขอโทษนะครับ เอ่อผมกำลังตามหาน้องชายของผมอยู่ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาที่งานนี้นะครับ คุณหมายถึงบรูโน่ใช่ไหม นี่คุณเป็นพี่ชายเขางั้นเหรอ ไปจัดการเขาซะ เขา ไม่ชอบผู้หญิง ฉันหวังว่าเขาจะไม่ทำตัวโง่ๆเกี่ยวกับตัวเขาเองเนี่ยต่อหน้าเจสซี่นะ ฉันคิดว่า ไอ้บรูโน่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งของสวนหลังบ้าน เขาเนี่ยไปกับอีกสักสองสามคนที่เป็นเด็กๆ เหมือนว่าพวกเขาพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพิธีกรรมอะพิธีกรรมอะไรอะขอบคุณมาก ในที่สุดฉันก็เจอคนที่ไม่ได้เมาที่นี่สักที เดี๋ยวฉันจะไปสูบบุหรี่สักหน่อย ตอนนี้ขอให้ฉันอยู่คนเดียวเถอะนะ ฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการ คุณเห็นใช่ไหมล่ะ เราไปดูว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะ ทำไมมันล็อกอะล็อกแล้วไปไงอะหลังบ้านตรงนี้ เฮ้ย นี่คืออะไรอะเอ้ย เอ้ย ใครวะ เจสซี่ทำไมมาอยู่นี่อะมันเป็นปาร์ตี้ที่โคตรห่วยแตกเลย เออดูที่นี่มันน่าจะแย่พอสมควรนะ แต่ฉันมาตามหาบรูโน่นะ พวกเธอเห็นเขาหรือเปล่า เออฉันคิดว่าเขาน่าจะไปส่วนหลังบ้านนะ ฉันมีกุญแจประตูข้างบ้านนะ คุณจะใช้กุญแจนั้นก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม อย่างแรกเลยนะครับ ช่วยรบกวนไปเอาโคลาสองขวดให้พวกเราหน่อยได้ไหมครับ ได้โปรดที่ไหนวะ ขวดมันน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่ในบ้านหรือนอกบ้าน แล้วขวดทำไมต้องไปอยู่นอกบ้านวะ เจสซี่กำลังจะค้างคืนกับจอห์นนี่ โถบูโน่เอ้ยฉันไม่อยากให้เขาเนี่ยเห็นในสภาพเจสซี่อยู่มันเลย นี่หรือเปล่า น่าใช่ อ่า อีกคนหนึ่งก็น่าจะเห็นบอกว่าอยู่นอกบ้าน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านอกบ้านน่าจะมี เออ นี่ไงขวดที่สอง กินอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เราเอาขวดไปให้พวกมันกันดีกว่า จัดไป ได้กุญแจมาแล้ว อ่า ใช้ได้ เฮ้ย โอ้บูโน่ ฉันหวังว่าเขาน่าจะไม่ได้หายตัวไปที่ไหนสักที่เนี่ยนั่นไม่ใช่กระเป๋าของบูโน่เหรอ นี่เหรอกระเป๋าใบนี้เหรอ เขาน่าจะช่วยอะไรไม่ได้ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ ไหนดูสิ มันว่างเปล่ากระเป๋าบูโน่แล้วบูโน่ไปไหนสระน้ำเนี่ยมันสวยดีนะแต่ฉันคิดว่าถ้ามันจะดีนะถ้ามันไม่สกปรกอะไม่งั้นโดดลงไปเล่นแน่นอนโอ้แม่งคนเอ๊ะไม่ตายแล้วเหรอเออขอโทษด้วยนะครับผมกำลังตามหาน้องชายของผมอยู่คุณเห็นเขาบ้างหรือเปล่าครับเขาแต่งชุดเป็นสีดำทั้งตัวเลยครับเออฉันไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าที่นี่คนเยอะมากเลยและทุกคนเนี่ยต่างกันกลับกันไปหมดละเออคุณจำอะไรได้ไหมครับในครั้งสุดท้ายเนี่ยว่าคุณเห็นอะไรบ้างหรือเห็นใครบ้างเออไม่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 ผมนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแล้วผมก็หลับไปโอเคครับขอบคุณมากเชี่ยอะไรของมันวะนั่งตั้งนานแต่ก็คือหลับก็คือช่วยอะไรไม่ได้เอ้ยมันมีคนนอนอยู่นะไม่ใช่ตายเหรอฉันโคตรแบบว่ากังวลเกี่ยวกับน้องชายฉันเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเล่นเกมนี่เนี่ยฉันไม่ได้อยากรู้ตอนนี้ฉันกำลังมาตามหาน้องชายของฉันเฮ้ย เฮ้ยดูดิ มันหมุนเองได้ด้วย เจ๋งว่ะ ช่วยด้วยครับ ฮะ เดินหาตั้งนานเดินหาตั้งนาน เอ้ย เฮ้ย เปิดได้อะไรอะ มันคืออะไรอะ หุยเลือด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลับกลับกลับ อะไรอะ อะไร ทำไมมีเลือดอะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย แม่งดูท่าไม่ดีเลยบูโน่ เชี่ย เชี่ยน่ากลัวสัตว์ อะไรอะไอ้นั่นมันไม่ได้พูดเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรเลยเหรอเอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรอะมีเลข ฮัลโหล เลขจากไหนอะ นี่เหรอ ตุ๊กตาหมีไฟแช็กเลขกุญแจอยู่ไหน น่ากลัวว่ะสยองมากเลยอะเป็นภาพที่ไม่น่าดูมากเลยอิวเราต้องกลับขึ้นไปข้างบนใช่ไหม กลับไม่ได้ กลับไม่ได้ โดนโดนบล็อกโดนอากาศบล็อกอยู่ <laughs> โดนอากาศบล็อกอยู่ เฮ้ยนี่ไงหกเราเจอหกละ อาจจะต้องดูไล่ดูนี่ไง สามหก บอกเลยนะว่า นี่ไงไม่ใช่ บอกเลยนะว่าคนตาถั่วอย่างผม สามหก ห้า แต่ยังไม่เจอตัวกลางสามหกอยู่ในกองเลือดนี่ก็ไม่น่าใช่ นี่ไงสามหกสองห้า สามหกสองห้า สามหกสองห้าได้แล้ว อะไรอะ อะไรอะตุ๊กตานี่ไง แล้วก็จุดไฟปะ แล้วเกิดอะไร มันบูชายันอะไรกัน บรูโน่ เออพี่ชาย คุณโอเคไหม โอ้ พระเจ้า มันเกิดอะไรขึ้น คุณช่วยผมไว้ คือผมจะบอกอย่างนี้นะว่ามันมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเลยแหละ มันเขียนอยู่ตรงชั้นล่างผมกับเพื่อนเนี่ย คือได้จุดเทียนอยู่ที่นั่นน่ะ ทันใดนั้นเองผมรู้สึกเวียนหัว แล้วก็ผมจำอะไรไม่ได้เลย อ่า พี่คิดว่าพี่อาจจะไม่ได้เจอแกอีกแล้ว แม่งเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับไอ้ครอบครัวสกอตเนี่ย ฉันไม่รู้เลยว่าไอ้ที่มันอยู่ชั้นใต้ดินของบ้านแล้วเนี่ย มันมีบ้าอะไรอยู่ ฉันเกิดคำถามมากมายอยู่ในหัวว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไร กลับบ้านเถอะ ฉันว่าเราต้องออกไปจากที่นี่ และก็ยังสงสัยอยู่ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในไอ้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น น่าสนใจ เกมมันสั้นมากเลย มันแบบว่า ยังไม่ค่อยจุใจไปในกับเกม Lost Brother นะครับ ผมคิดว่าหลายคนก็ยังมีอะไรที่คาใจกับเกมนี้อยู่ ผมก็เช่นกัน <laughs> วันนี้ก็ขอตัวแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย